สวัสดีค่ะ เชิญทุกท่านพบกับรายการปริศนาฟ้าผ่า วันนี้นะคะ มีผู้เข้าแข่งขันสองท่านด้วยกัน ได้แก่ คุณบัว คลี่ ตั้งสตินะคะ นั่นแหละมีแอบดู คำถามแรก เด็กเอ๋ยเด็กดีมีหน้าที่กี่อย่างด้วยกัน
10 อย่าง
10 อย่าง
ได้สองคนเลย ข้อสองข้อไหนให้เชื่อฟังพ่อแม่
เดี๋ยวนะ
12เฮ้ย
หมดสิทธิ์ตอบ
เฮ้ยอะไรวะ8
ผิดผิดศูนย์หมดเลย
นาที10อย่างด้วยกัน
ข้อสามข้อสามเห็นไหมเจ๊ตอบได้เลย
อ้าวทำไมเออว่ะ
ข้อต่อไป ข้อไหนให้แปรงฟันก่อนนอนทุกคืน
ฮะ
ฮะ ไอเด็กเด็กเนี่ยเด็กเอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ข้อไหนให้แปรงฟันก่อนนอนทุกคืน
ไม่มี
ถูกไม่มี
เชียรี่เชียรี่
ถ้าเราจะหูผึ่งรู้จักว่าหูผึ่งไหม ถ้าเราจะหูผึ่งหูผึ่งอ่ะ เราจะต้องหูเปียกก่อนไหม
อืม
เฮ้ยเนี่ย
ไม่
ถูกต้อง
เปลี่ยนเข้า
ทำไมวะ
หูผึ่งอ่ะหูผึ่งอ่ะ
ก็หูพึ่งลมอ่ะหูมันเปียกเลยต้องพึ่งลมอ่ะ
หูผึ่งคือกันอะ
เฮ้ย
ที่มึงชอบทำ
เฮ้ย
ที่มึงชอบทำ
นี่มึงด่าพิธีกรเหรอ ต่อ เจมส์บอนด์มีศูนย์กี่ตัว
สอง
สอง
ผิด ไม่มีสักตัวเจมส์บอนด์ไม่ได้บอกเจมส์บอนด์007
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงด่ากูอีกแล้ว เจ๊ออย เจ๊เฟิร์นไอ้ดาว หลังคาแดงเป็นบ้านของใคร
ฮะ หลังคาแดง
เป็นบ้านของใคร
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ถูกต้องนี่ตอบก่อน รู้จักพระเจ้าเหาไหม รู้จักนะ ตั้งแต่ยุคพระเจ้าเหาเลยนะ ก็คือสมัยก่อนฮะพระเจ้าเหามีกี่ขา
สอง
ถูกลี่ถูกลี่ถูกลี่ ตั้งสติดีมากนะคะคุณบัวเผื่อนคุณตั้งสติดีกว่าคุณบัวคลี่มากเลยนะคะ
ไอ้กูเตรียมตัวมาดีเว้ย
ต่อ พระ เด็กเสือไก่ วอกตัวอะไรอยู่ในโลโก้โคโดโมะ
เสือ
ไม่มีอะไรเลยผิด ได้ทุกคนเลย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยสิงโตดีกว่า
กูยังไม่ได้ตอบ
ต่อช้างม้าวัวควายอะไรอยู่ในโลโก้โคโดโมะ
ช้าง
ไม่มีอะไรเลย
ถูกต้อง
ไหนมึงเอาโคโดโมะให้กูดูเลย
มึงอย่ามึงปะตูดตั้งแต่เด็ก ต่อ ผู้ชายมีเมียหลวงได้กี่คน
หนึ่ง
คนเดียวดิ
ถูกต้องอันนี้ตอบก่อน ถ้าคุณเป็นผู้ชายสมมติว่าคุณเป็นผู้ชาย คุณมีเมียน้อยได้กี่คน
ไม่มี
ได้กี่
ไม่มี
ได้กี่
ไม่มี
ได้กี่คนก็ได้
ถูกต้อง คิดเยอะแล้วเนี่ยแสดงว่าแอบมี
คิดลึก อย่าคิดลึกคำคิดลึกคำถามว่าขึ้นพื้น
ต่อ
แหม่พระเจ้าเห่าไม่แปลขาเส แหม่พระเจ้าเห่าไม่แปลขาเส แหม่พระเจ้าเห่าไม่แปลขาเส
ต่อ วันนี้ตอนนี้เป็นปัจจุบันหรืออนาคต
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ถูกวันนี้ตอบก่อน
ไม่บอกให้รอกู ไม่บอกให้รอ
มึงก็ไม่รอกูเหมือนกันละสองขา
เมื่อกี้ที่กูถามมึงเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต
อดีต
อดีต
ตอบก่อน อ่ะใกล้จะหมดแล้วคำถาม ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีสรุปว่ายานัดของสองหมอแก้อะไรได้เหมือนกัน
แก้หิด
กระหิด
ตอบผิดดังกูอ่ะตอบถูกหนึ่ง
ฝี
แก้หิดแก้ฝี
ต่อนะ เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีตอนนี้หมีใส่หูอะไร
หมู
ถูกต้องทั้งคู่ได้ของสองคน ผาหำหด กับผาหดหำ ผาไหนมีอยู่จริง
หำหด
หามโอด
ไอ้นี่ตอบก่อน ผาหำหดได้ชื่อนี้เพราะมันเสียวหรือมะนาว
หนาว
หนาว
ผิด
ไอ้เสียวไอ้นี่
ผิด
เสียวไอ้นี่
ผิดทั้งคู่เลย
อ้าวไม่มีเหรอ
เสียว แม
น้ำลายกูกระเด็นเต็มเลยิ
้ได้ย นคำว่า
โอ้ ยนี่น้ำลายมึงเหรอนะ กูไม่มีเลยนะนี่
เพราะหำหดเอง
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันอะไรติดเหงือก
กินเผือก
เผือก
มัน
มึงต้องกูทำไม
ต่อพ่อตากับพ่อของตาถ้าตรวจ DNA เป็นญาติกันหรือไม่
พ่อตากับพ่อของตา
เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นถูก
พ่อตากับพ่อของตา
พ่อ
ไอ้ยังสงสัย
ไอ้เหี้ยคนละอะไรกันนี่หว่า
ต่อแม่ผัวกับผัวตรวจ DNA เป็นญาติกันใช่ไหม
แม่ผัวกับผัวใช่
ใช่
ได้ทั้งคู่จบไป คะแนนเดี๋ยวนับให้ จบแล้วนะครับสนุกกันดีอยากต่อ
ไปอย่าโดนเรียก
1 2 3 4 5 6 7โบ7คะแนน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ดี11คะแนน
ส่งวิดีโอมาให้กูดูด้วยนะ